Lauren Price. They like each other. Yeah, whatever you say, Dad.
ดูเงาของวันนี้สิ แดดแรงเวอร์
ยังไม่หมด เพิ่มดูหนังเริ่มต้นแค่ 69 บาท สำหรับนักเรียน
เซนทาโร่แค่สแกน QR code หลังซองก็สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของวัตถุ
ฝรั่งเขาเชื่อว่า เวลารู้สึกเป็นไข้ตัวร้อนให้กินไอติม หรือกินของเย็นๆเข้าไป มันจะได้รู้สึกดีขึ้น จริงๆแล้วมันเป็นแค่ข้ออ้าง เพราะว่าดิฉันอยากกินไอติมเฉยๆ
Gave me a new handbook today. I don't like this guy. He's dull.
มื้อเย็นของเราก็เป็นส้มตำกับหมู
You see, by taking his own money, stealing it and putting it back on his books.
Is raining cash?
It's
Please, I worry about you.
If I don't do something, Dana will die. South Street, Scottsdale.
ไข่ปลา
Why you let me live?
ของโปรดฉัน นี่คือไข่ปลาที่ฉันอยากกินมากแล้วมันราคาแพง ในที่สุดก็ได้กิน แต่น้องเหมาะจะกินกับข้าวร้อนๆนะ ไม่เหมาะกับเอามากินกับส้มตำอย่างนี้
Smoke and mirrors.
A team effort comprised of
Cartel is missing. He's not there. He's lost.
Maybe your son's capable of much more than we know.
Water cooled popcorn. Oh, it's right here. Stop.
Colonial Living. You've been assigned a learning to help you recover from hibernation. Be sure to drink plenty of fluid.
You got a cool jacket.
ก็ตอนนี้มาอยู่ในห้องน้ำอีกแล้ว ซึ่งก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวอาบน้ำเข้านอน คือวันนี้เรารู้สึกอาการไม่ค่อยดีเว้ยแบบมันไม่ได้มีไข้ตัวร้อนนะ แต่คือว่ามันมีน้ำมูก แล้วมันรู้สึกเจ็บคอ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาแล้ว แต่บังเอิญว่าเรามีความคิดหนึ่งที่อยากจะทำตอนนี้เลย ซึ่งก็คือการตัดผมของตัวเอง ดิฉันจะเป็นคนตัดผมเองจ้ะ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าผมเรายาวมาก ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันยาวขนาดไหน เพราะว่าก็ไม่ได้ถ่ายรูปข้างหลังตัวเองมานานแล้วอะแต่เดี๋ยวเราจะลองหมุนตัวในกล้อง แล้วก็มาเช็คดูว่าผมเรายาวขนาดไหนแล้ว ผมดิฉันบางมาก แล้วมันก็ขาดแย่มากๆอะแบบ คือเห็นป่ะตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้คือผมที่ขาดนะ ขาดจนสั้นเหลือเท่านี้ ส่วนในพวกนี้คือมัน ยังอดทนบากบั่นมาอยู่ จนมาอยู่ถึงปัจจุบันกับฉันได้อะซึ่งมันก็สุดยอดมากแล้วนะ อันที่จริงเราก็รู้สึกเสียดายอยู่นะ ที่ว่าอยากจะตัดผมเนี่ย แต่ก็คือตัดไปเถอะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ยาว แล้วก็ไว้ใหม่เอา เพราะว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอะคือผมมันบางอยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้เราผมดูบางขึ้นมากกว่าเดิมอะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะตัดมัน ซึ่งเราไม่อยากเข้าร้านในช่วงนี้ เราอยากจะตัดเอาเองเราไปดูในวิดีโอมาแล้วเว้ย คือ เราก็ไม่แน่ใจว่าทำถูกวิธีหรือเปล่านะ เพราะว่าในวิดีโอเขาใช้หนังยางมัดใช่ไหม ซึ่งดิฉันหาหนังยางไม่เจอ ก็เลยว่าเดี๋ยวกะเอา กะแบบ เอามือกะแล้วก็ตัดไปเลย เพราะว่ายังไงมันก็บางๆอยู่แล้วมันคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง <laughs> โอเค คือเราไปเอากรรไกรมาแล้ว ซึ่ง เป็นกรรไกรตัดผมโดยเฉพาะเลยนะ นี่จะบอกให้ว่าคือกรรไกรอันนี้เป็นกรรไกรที่พ่อเราซื้อให้ มันก็เหมือนเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งของเราอะซึ่งพ่อเราก็ทำอาชีพตัดผมใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้แกก็เลยอยากให้เรา ตัดผมเป็นทำงานเกี่ยวกับทำผมอะไรเงี้ย ซึ่งแกก็เลยตัดสินใจซื้อกรรไกรตัดผมให้เราเว้ย ซึ่งราคามันแพงมากเลยนะ ตอนแรกที่เราไปกับพ่อเราก็ตกใจนะทำไมกรรไกรแค่นี้มันถึงแพง คือตอนนั้นที่ไปซื้อเราจำได้เลยว่าประมาณเกือบ 700-800 นี่แหละ คือมันอยู่ในตู้กระจกเว้ย แล้วเราก็งงว่าแบบทำไมกรรไกรแค่นี้มันถึงแพงได้ขนาดนี้ ซึ่งเราก็พยายามรักษาดูแลมันมาอย่างดีตลอด พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไม่ให้มันขึ้นสนิม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อากาศร้อนด้วย เราก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตัดผมอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงตอนแต่ก่อนเว้ยที่ตอนนั้นเราก็ไป กับช่วงเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันไปหายายน้อย แล้วพอกลับมาแล้วก็ มาตัดผมสั้น แต่ว่าครั้งนี้จะไม่สั้นเท่านั้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราตัดสั้นก็คือตัดสั้นอยู่ประมาณนี้เลยเว้ย แต่ครั้งนี้เราก็ว่าจะตัดให้มัน สั้นๆลงไป นิดนึง เราต้องหวีผมก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่า มันจะตัดเท่ากันไหมหรือไม่เท่ากัน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันจะตัดเท่ากันหรือเปล่า แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น คือผมเราก็ยาวอยู่นะ ยาวอยู่เด้ เก็บไว้เป็นความทรงจำ ไอ้ที่เห็นเปียกๆเนี่ย ไม่ใช่น้ำนะ คือเหงื่อฉันเอง คือทุกคนเชื่อไหม นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราตัดผมตัวเองนะ มันเคยเกิดขึ้นแล้วในสมัยตอนที่เราเรียนอยู่ที่ขอนแก่นนะ คือเราก็เคยตัดผมตัวเองเว้ย ตอนนั้นเชื่อไหมว่า พอเราตัดผมตัวเองปุ๊บ มันมีคำพูดของคนคนหนึ่ง ซึ่งเราจำไม่ได้หรอกว่าใครพูด แต่รู้แต่ว่าเขาบอกว่า มึงตัดผมตัวเองเหรอ มึงเป็นบ้าปะเนี่ย แบบไม่มีคนบ้าที่ไหนเขาตัดผมตัวเองหรอก มันทำให้เราคิดไปแนวนึงก็คือว่าสำหรับคนที่ตัดผมตัวเองเนี่ย มันมองดูว่าคนคนนั้นเขาดูเป็นคนบ้าเหรอที่ตัดผมตัวเอง ซึ่งเราก็คิดแล้วก็ตั้งคำถามแบบนั้นนะ จนกระทั่งเราโตขึ้น เราถึงมาแบบคลี่คลายปัญหาคำถามที่ยังคาใจอยู่เกี่ยวกับคำถามนั้น ซึ่งดิฉันไม่ได้บ้านะที่ตัดผมตัวเอง เพราะว่าตัดแล้วมันก็ไม่ได้ดูเหมือนคนบ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในยุคนี้แล้วอะคือแบบมันไม่ได้มีเราคนเดียวที่ตัดผมตัวเองเว้ย มันมีทั้งแบบหลายๆคนน่ะที่ทุกๆคนอาจจะเห็นผ่านในพวกโซเชียลต่างๆอะที่เขาบางคนเขาก็ตัดผมเองได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่พยายามตัดผมตัวเอง แม้ว่ามันจะออกมาดูดีหรือไม่ดูดีเราก็ไม่แน่ใจ <laughs> ซึ่งเราหวังว่ามันจะออกมาดูดี ที่จริงอะเราตั้งใจว่าจะตัดมัน ประมาณตรงให้ถึงเท่ากับผมที่เสียเว้ย แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่าไม่มั่นใจ ถ้าเกิดตัดสั้นขนาดนั้นแล้วมันออกมาไม่ work มันจะแย่ ได้แล้ว ตอนนี้หน้าฉันตรงอยู่ ฉันก็จะ ประมาณนี้แหละ จะเริ่มแล้วนะ ห้ามก้ม ตัดมันไปเลย หนึ่งสองสาม ฉันทำแล้ว ฉันตัดมันแล้ว ผมก็ใจลอยของฉัน แต่พอ มองตัวเองผ่านโทรศัพท์แล้วหัวเราะแบบนี้ แม่งก็เหมือนคนบ้าอยู่นะ ไม่ก็ ฉันทำไปแล้ว มันเท่ากันไหมอ่ะ คือเราไม่เห็น แต่ว่าถ้ากลับไปย้อนดูวิดีโอเราอาจจะเห็น แล้วถ้าเห็นแล้วก็คงจะต้องไปแก้ที่ร้านแหละมั้ง แต่คือที่ฉันตัดไปแล้ว
You won't find anywhere else. Discover the Cruise Lines. Small ship cruising done perfectly.
Enjoy your risk-free trial. So, can you hear what?
Science-backed percussive therapy that helps relieve, helps treat those hard-to-reach spots. Made for the workout
That you forget to make lost where you are. We got lost together.
มื้อเที่ยงของฉันน่ากินไหมทุกคน คือฉันเพิ่งตื่นเพราะว่ากินยาแก้หวัดแล้วก็แก้เจ็บคอไปแล้วมันก็เผลอหลับไปเลย ตื่นมาพร้อมกับบาร์บีคิวหมู คือน่ากินมากเลย หอมสุดๆ
You are VIP guests, just to remind you I'm vegetarian.
Our gift to you.
No, so
เนื้อเขานุ่มมากๆ ทุกคนคือเราไม่เคยกินอันนี้มาก่อนเว้ย แต่เราก็ตัดสินใจสั่งมาเพราะว่ามันบอกว่ามันคือโยเกิร์ต ซึ่งเราสั่งเป็นโยเกิร์ตใส่มะม่วงแล้วก็วุ้นมะพร้าว คือมันน่ากินดีอะ เราก็เลยลองสั่งมา โอเค เมื่อกี้ฉันไม่ได้คนมัน คุ้มราคาที่ซื้อมา ชอบ
What in the world would you be afraid of?
Public speaking.
ทุกคนรู้ป่าวว่าเราสั่งอะไรมา เห็นกล่องเขียวๆแบบนี้หลายคนก็น่าจะรู้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6โมงแล้ว ซึ่งก็คือถึงเวลากินข้าว ก็คืออยากนั่นแหละ ก็เลยจะกินไวๆ ชาดา สั่งมากินแบบกินคนเดียว ก็หวังว่าจะอิ่ม แต่ถ้าไม่อิ่มก็ ค่อยว่ากันอีกทีอร่อย